สวัสดีครับ ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCBL นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเมืองซะหน่อยนะครับ ในมุมของการกอบกู้ชาติของคนไทยใหญ่นะครับ ก็ คนไทยใหญ่นั้นกอบกู้ชาติมาแล้ว 70 กว่าปีนะครับ แต่ถ้าถามว่ามีความคืบหน้าไหม มันก็มีความคืบหน้า แต่มันยังไม่ใช่ความคืบหน้าที่พึงพอใจนะครับ เพราะว่าความคืบหน้าหรือว่าการกอบกู้ชาติเป้าหมายสูงสุดก็คือการได้รับเอกราชนะครับ ก็คือการมีประเทศเป็นของตัวเองนะครับ แต่รู้สึกว่าจุดเป้าหมายนั้นยิ่งนับนานวันไปมันยิ่งจะเขาเรียกว่าอะไรดี ยิ่งจะ ไกลเกินเอื้อมนะครับ จน ในสังคมคนไทยใหญ่นั้นแบ่งเป็นสองพรรคสองฝ่ายนะครับ ก็คือฝ่ายแรกก็คือว่า ไม่ค่อยจะสนใจการกอบกู้ชาติ หรือว่าไม่ค่อยอยากได้ รับเอกราชแล้วนะครับ ก็คืออยู่แบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ ยิ่งนับนานวันไปก็คือกลายเป็นชนชาติอื่นไป คนที่อยู่ไทยก็คือกลืนเป็นคนไทยนะครับ อยู่ชนชาติอยู่ในเมืองประเทศอื่นก็กลายเป็นชนชาติอื่นไป อีกกลุ่มหนึ่งก็คือยังมีจิตใจแน่วแน่ว่ายังอยากได้ เอกราชเป็นของตัวเองนะครับ ครับผมพอแล้วในกลุ่มเนี่ยกลุ่มที่2นี่ก็แบ่งออกเป็น2อย่างนะครับ แบ่งออกเป็น2แนวคิดเช่นกันนะครับ แนวคิดแรกก็คือว่าการกอบกู้ชาตินั้น ยากมากแล้วนะครับ ก็คงต้อง ให้ในประเทศพม่านั้นเขาเรียกว่าอะไรได้รับการปกครองแบบประชาธิปไตยแบบเต็มรูปแบบก่อนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่เอาประชาธิปไตยแบบเต็มรูปแบบหรือว่าสาธารณรัฐหรือว่าปกครองแบบรัฐต่อรัฐ แต่อยากได้เอกราชเป็นของตัวเองมีประเทศเป็นของตัวเองนะครับทำไมถึงเป็นแนวคิดเช่นนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเจจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ ขอตักเตือนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวทั้งสิ้นนะครับครับผม ไอคนเรามาดูแนวคิดที่ว่าคนไทยใหญ่นั้นไม่สามารถกอบกู้ชาติได้นะครับ เขามีแนวคิดกันยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแนวคิดว่า แนวคิดว่า คือคนไทยใหญ่นั้นไม่มีผู้นำที่เก่ง ไม่มีผู้นำที่มีบารมีพอที่จะไปต่อต้านกับรัฐบาลพม่า หรือว่าก็อย่างนั้นแหละไม่มีบารมีพอที่จะสามารถ ทำให้ ประเทศของ ราชานั้นเป็นประเทศได้นะครับ อันนี้คือ แนวคิดคนซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนในส่วนของตัวผมนั้น ก็ มีแนวคิดอีกเช่นเคยนะครับซึ่งมันก็แนวคิดมันก็แต่ละคนก็แตกต่างกันเนาะบางคนก็บอกว่า รัฐฉานนั้นไม่มีทางออกสู่ทะเล ซึ่งได้มาแล้วก็ไม่รู้จะค้าขายกับใครนะครับแต่ลืมไปว่ารัฐฉานติดกับประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนเนาะไอ้คนกลุ่มนี้เนาะลืมคิดไปนะครับซึ่งก็มีหลายประเทศในโลกนี้ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลแต่รวย รวยล้วนฟ้านะครับ ครับผม ส่วนในความคิดเห็นของผมนั้น ผมว่า ผมไม่ได้คิดแบบไอ้สองคนที่ผ่านมาเนาะสองคนที่ผ่านมาก็คือไม่มีทางออกสู่ทะเลกับบอกว่าไม่มี ไทยใหญ่ไม่มีผู้นำที่เขาเรียกว่าเก่งนะครับอันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะครับ ผมว่า ข้อที่ว่าไทยใหญ่ไม่มีผู้นำที่เก่งนั้นก็ค่อนข้างที่จะผิดอยู่นะครับในมุมมองของผมแต่ในมุมมองของเขาอาจจะผิดอาจจะถูกก็ได้นะครับซึ่งผมว่าในยุคนี้เจ้าศึกถือว่าสุดยอดผู้นำแล้วเนาะสุดยอดผู้นำไม่ว่าจะเป็นแนวคิดหรือว่าการคบหาสมาคมกับประเทศต่างๆซึ่งมีประเทศไทย ถือว่าเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นอย่างมากนะครับก็แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรการซื้อใจประชาชนคนไทยใหญ่แทบจะทุกคนแทบจะรักเจ้าศึกเนาะแทบจะทุกคนเลยนะครับ ไม่ค่อยจะมีใครเกลียดท่านลงจริงๆนอกจากคนที่ได้เอาคนที่เสียผลประโยชน์กับท่านนะครับ แต่ในความคิดเห็นของผมนั้น ผมมองต่างออกไปจาก2คนที่ว่าไม่มีผู้นำเก่งแล้วก็ไม่มีทางออกสู่ทะเลนะครับผมว่าหลักการอย่างเดียวที่เราไม่สามารถกอบกู้ชาติได้แล้วก็ยืดเยื้อมาถึง70ปีนั้นจะเข้าสู่ปีที่80นั้นผมว่าเราไม่มีเขาเรียกว่าอะไรเราไม่มีคนรวยพอ หรือว่าคนรวยของเราไม่ได้สนับสนุนกองทัพนะครับ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นใช่ไหมเรา มาย้อนดูในประวัติศาสตร์โลกก่อนนะครับเรามาย้อนดูว่า ทำไมอเมริกาเป็นใหญ่อยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะเงินนั่นแหละครับเพราะว่าค่าเงินเขาแพงเพราะว่าเขามีเงินประชาชนเขามีเงิน พอมีเงินแล้วสามารถส่งเสริมกองทัพได้ ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมีบริษัทอยู่7อันนะครับที่เรียกว่า Seven Angel นะครับ Seven Angel นะครับ Seven Angel เนี่ยคอยป้อนเงินเข้าประเทศของตัวเองนะครับก็มีอะไรบ้างมี Meta หรือว่า Facebook กับ Instagram มี Alphabet ที่เป็น Google แล้วก็มี Amazon อะไรพวกเนี้ย บริษัทใหญ่ๆพวกนี้สามารถป้อนเงินเข้าประเทศปีละเป็นหลายๆพันล้านพอป้อนเงินเข้าสู่ประเทศเนี่ยบางทีเขาก็เงินที่เหลือก็ป้อนเข้าสู่กองทัพหรือว่าโดยไม่เปิดเผยหรือบางทีก็เสียภาษีก็ได้เยอะมากแล้วอันนี้ทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถซื้ออาวุธได้แล้วก็สามารถจ่ายทหารเงินเดือนทหารได้แพงๆสวัสดิการได้ดีๆนะครับ แล้วเรามาย้อนดูรัสเซียนะครับ รัสเซียนั้น กำลังทำสงครามกับยูเครนซึ่งก็ ปีที่ 2 น่าจะปี 2จะกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 2 นะครับ แต่รัสเซียนั้นโดนแบนเศรษฐกิจแทบจะทั่วทุกมุมโลกนะครับ แต่เขาทำไมเขายังยืนหยัดได้ เพราะว่าเขามีโอจิกะนะครับโอจิกะหรือว่าคนรวย คนที่รวยมากๆของประเทศเนี่ยมีอยู่ประมาณ 5 คนเนี่ย คนพวกนี้มีเงินแบบ คือแทบจะเขาเรียกว่าอะไรเดีย แทบจะรวยกว่าคนทั้งประเทศของเขาอะเขาแค่4-5 คนเนี่ยแทบจะรวยกว่าทั้งประเทศของเขา เขาป้อนเงินให้กับกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนเคยมีคนที่เป็นเจ้าของสโมสรเชลซีอะไรนะอับราโมวิชเหรอ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เป็นแก๊สพรอมที่เป็นเจ้าของ น้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียนั่นนะเขาพวกนี้ป้อนใส่เงิน แล้วเรามาดูเกาหลี เกาหลีมีใคร เกาหลีก็มีกลุ่มแชโบ กลุ่มแชโบหรือว่ากลุ่มที่เป็นเจ้าของซัมซุงที่สามารถ แบบเขาเรียกว่าอะไรดี เป็นยึดหลักเศรษฐกิจ ของเกาหลีได้นะครับ คนนี้ก็คอยป้อนเงินเข้าสู่ประเทศของตัวเองมาดูไทยมีใคร CP แน่นอน CP ทำการค้าขายไปทั่วโลกไม่ว่าประเทศจีนประเทศพม่ามีหมด อันนี้ก็คอยป้อนเงินให้กับรัฐบาลไทยนะครับ แล้วเรามาย้อนดูคนไทยใหญ่ดิเรามีแบบนั้นไหมเราไม่ได้มีเลย เราไม่ได้มีคน เราไม่ได้มีกลุ่มโอจิกาที่มีคนรวยแล้วคอยป้อนให้กับกองทัพเรา หรือว่าเราไม่ได้มี Seven Angel หรือว่าเราไม่ได้มีกลุ่มแชร์โบคืออะไรเลย เราไม่ได้มี แล้วถ้าคนรวยของคนไทยใหญ่เขาก็ไม่ได้สนใจการเมืองเขาไม่ได้ป้อนเงินเข้าสู่การเมือง เขาก็จะป้อนให้กับศาสนา ซึ่งถามว่าศาสนาสำคัญไหมสำคัญนะครับ คนไทยใหญ่จะแข่งกันทำบุญ ถามว่ามันผิดไหม มันไม่ได้ผิด รูปแบบมันแต่มันผิด มันผิดกาลเทศะไปมันผิดเวลาไปหน่อย เพราะว่าเวลานี้เรากำลังกอบกู้ชาติใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราเอาเงินเนี่ยป้อนเข้าสู่กองทัพอ่ะป้อนเข้าสู่เยอะๆหนึ่งเนี่ยกองทัพสามารถซื้ออาวุธได้ดีๆได้เยอะๆสองกองทัพสามารถเอาสวัสดิการให้กับ ทหารได้ เงินเดือนสูงๆเนี่ยใครๆก็อยากไปเป็นผมว่าทุกวันเนี่ยที่ไปเป็นเนี่ยเพราะใจรักล้วนๆก็คือแทบจะเงินเดือนแทบจะไม่พออยู่ไปเดือนแทบจะไม่พอนะแทบจะไม่พอใช้พอกินแต่เขาก็ยังไปทำเพราะว่าใจรักล้วนๆแต่ถ้าสมมติว่ามีกลุ่มที่คนใจรักแล้วก็ได้เงินไปด้วยคนที่อยากเป็นเยอะมากเพราะฉะนั้น คำถามเดียว ที่ คำตอบเดียวที่เรายังกอบกู้ชาติไม่ได้ในมุมมองของผมผมคิดว่าเรายังมีเงินไม่มากพอหรือว่าคนรวยของเรายังไม่สนับสนุนกองทัพไทยใหญ่นะครับถ้าคนรวยสนับสนุนกองทัพไทยใหญ่ผมว่าได้ดีกว่านี้แน่ ซึ่งเป็นเพราะอะไรนั้นก็น่าจะเป็นเพราะการปลูกฝัง ของคนไทยใหญ่ที่ว่าห้ามช่วยกองทัพหรือว่าหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งอีกตอนหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราก็พูดถึงแค่ว่าที่เราไม่สามารถกอบกู้ชาติได้นั้นมีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือเงินไม่พอ ง่ายๆ เงินสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ถ้าเรามีเงินมากพอหรือว่าคนรวยเรา สามารถสนับสนุนกองทัพไทยใหญ่ได้โคตรดีเลย ผมว่าไม่เกินอีก10 ปี ถ้ามีคนรวยแบบป้อนเงินเข้าสู่กองทัพเนี่ยมันก็ จะสามารถกอบกู้ชาติได้นะครับนี่คือในความคิดเห็นของผม ส่วนท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ผมอ่านหมดนะครับ หรือว่าถ้า ชอบช่องของผมก็อย่าลืมสนับสนุนด้วยการกดเป็นสมาชิกรายเดือน หรือว่ากดสนับสนุนหรือว่ากด thanks ได้นะครับ ซึ่งจะยินดีอย่างมากเลยนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ ถ้า ยังไงถ้าพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ